สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงกระซิบของวิญญาณ พื้นที่ปลอดภัยของคนอยากฟังเรื่องหลอนๆแบบไทยแท้ เรื่องคืนนี้บอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่หลอน แต่โคตรเจ็บลึก เป็นผีที่ไม่ได้มาแค่หลอดหลอน แต่ผูกพันกันด้วยคำว่า ความรักแล้วก็ความผิดสัญญา เรื่องที่เราจะเล่ากันคืนนี้มีชื่อว่าคำสัญญาใต้เงาจันทร์ครับ เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งชื่อการ ช่างภาพสายลุยป่า ที่วันหนึ่งได้รับจดหมายจากคนรักเก่าที่หายตัวไปอย่างลึกลับในป่าเมื่อ 5 ปีก่อน จดหมายนั้นไม่ได้แค่ปลุกความทรงจำเก่าๆขึ้นมา แต่มันยังทำให้เขากลับไปยังหมู่บ้านกลางป่าที่ไม่มีในแผนที่ หมู่บ้านที่ซ่อนคำสัญญาแล้วก็ความตายเอาไว้ เขากลับไปเพื่อหาคำตอบ แต่กลับเจอบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับชีวิตอีกแล้ว วิญญาณของเธอยังคงรอเขาอยู่ใต้ต้นโพเดิม ที่เดิมในคืนพระจันทร์แดง จุดเริ่มต้นของคำสัญญาที่เขาลืม และจุดจบของใครบางคนที่ไม่มีวันลืม
โอ้โห เกิดยังไงให้ขนลุกตั้งแต่ยังไม่เข้ารายละเอียด พีทแล้วคือภาพมันมาทั้งหมดในหัวเลยนะ ฉันเห็นต้นโพ ฉันเห็นผู้หญิงในชุดขาว ยืนเงียบๆอยู่ตรงหลุมศพไร้ชื่อ หุยขนลุกอ่ะ แล้วคือมันไม่ใช่ผีแบบแค่หลอกตกใจใช่ไหมมันเป็นผีที่มีเหตุผล มีความหลัง มีพันธะที่ยังไม่เสร็จ
ใช่เลยนนท์มันคือผีที่ผูกพันกับคำสัญญาครับ แล้วที่โหดกว่านั้นคือ คนที่ลืมสัญญาคือเราเอง คนที่ทำให้เขาติดอยู่ที่เดิมก็คือตัวเราเนี่ยแหละ เอาจริงๆ ผมอ่านจบคือใจหายเลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่มันคือการเผชิญหน้ากับอดีตที่เราไม่กล้ากลับไปมอง
แล้วพอเล่าแบบเนี้ยฉันนึกถึงฉากในเรื่องตอนที่การกลับเข้าไปในหมู่บ้านอะแล้วแบบทุกอย่างเงียบกิ๊บไม่มีเสียงเด็ก ไม่มีเสียงคน ไม่มีหมาไม่มีแมว เหมือนเวลาหยุดนิ่งอะแล้วก็มีแค่ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อออนเดินออกมารับเขา แล้วรู้จักชื่อเขาเฉยเลยอะบรรยากาศมันแบบหลอนแบบนุ่มๆอะพีทไม่ได้กระชากตกใจแต่คือกดหัวเราลงช้าๆเลยนะ
จริง ยิ่งพอเขาเริ่มเดินเข้าป่ากับออน ใช้เส้นทางที่ไม่มีในแผนที่นะ ความเงียบคือจุดเปลี่ยนเลย มันไม่ใช่แค่ทางลับ มันคือการเข้าสู่โลกอีกฝั่งหนึ่ง โลกที่ไม่ใช่ของคนเป็น และออนคือพาเขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ มีพุ่มไม้ มีลำธาร มีเสียงที่ไม่ได้มาจากธรรมชาติ แล้วนุ่นรู้ไหมว่าจุดที่ผมขนลุกสุดคือ ตอนที่เขาเห็นหลุมศพไร้ชื่ออยู่ใต้ต้นโพอะ
ใช่ ฉันเองก็แบบนั่งอ่านตอนนั้นอยู่แล้วเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลังอะแล้วพี่จำได้ไหมว่าตอนที่ออนยืนอยู่ตรงหลุมนั้นแล้วพูดว่า ขอโทษที่ฉันช้าไปอ่ะ โอ้ยฉันน้ำตาคลอเลยอ่ะ แกคือถ้าเป็นฉันฉันจะไม่กล้ายืนใกล้หลุมศพนั้นเลย แล้วเขายังถ่ายรูปออกมาได้เห็นวิญญาณในภาพอีกนะ
โห ใช่ ภาพที่ออกมาคือเห็นเธอยืนอยู่ข้างหลังเขาในทุกภาพเลย แล้วภาพสุดท้ายคือแบบเห็นออนยืนอยู่ข้างหญิงสาวอีกคนที่หน้าคล้ายแฟนเก่าเขาไง แล้วคนดูแบบฉันก็ตาโตเลยจ้ะว่านี่มันอะไรกันแน่ ออนเป็นใครกันแน่ ใช่คนหรือเปล่า หรือเป็นอะไรบางอย่างที่เฝ้ารอให้เขาคืนคำสัญญา
แล้วเรื่องด้ายแดงที่ออนหยิบมาให้ดูนะ มันสื่ออะไรได้มากเลยนะ ไม่ใช่แค่ความรักโรแมนติกแบบทั่วไป แต่คือด้ายแดงผูกวิญญาณไว้จริง ๆ ถ้าใครผิดคำสัญญา คนตายจะไม่ไปไหนเลย แล้วการคือคนที่เคยรับปากว่าจะกลับมา แต่ไม่เคยกลับมา
แล้วตอนที่เขาไปเจอศาลร้างกับกระดิ่งนะ ผมนี่แบบโอ้อยากปิดหู คือเสียงกระดิ่งมันไม่ใช่ธรรมดา มันคือเสียงที่เรียกให้ใครบางคนออกมา แล้ววิญญาณของเธอคือปรากฏพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆ และพูดว่า เธอสัญญาว่าจะกลับมา ตอนนี้ผมนี่มือแข็งเลยนะ
แล้วที่แรงสุดอะคือฉากกระจกที่การไปเจอในบ้านเก่าอะแล้วเห็นใบหน้าเธอสะท้อนอยู่แทนหน้าตัวเองอะคือขอโทษนะ ฉันจะไม่กล้าส่องกระจกไปอีก2 วัน แล้วเธอพูดคำว่าทำไม แบบไม่ต้องมีเสียงแค่ขยับหมากอะแล้วเขาก็ตอบว่า เพราะผมกลัว เนาะโอ้โห เจ็บมาก
ผมว่านี่แหละคือแก่นของเรื่องเลยครับนุ่น ว่าเราแต่ละคนอาจเคยมีคำสัญญาบางอย่างกับใครสักคน แล้วไม่รู้ตัวเลยว่าคำสัญญานั้นสำคัญแค่ไหนกับเขา จนบางทีเขาอาจรอเราจนตาย หรืออาจไม่หลุดพ้นจากตรงนั้นเลย
แล้วตอนสุดท้ายนะ ฉันแทบน้ำตาไหลอะการยืนใต้ต้นโพแล้วบอกว่า ขอคืนคำสัญญาทั้งหมดไว้ที่ผมคนเดียวอะแล้วเธอก็หายไปพร้อมรอยยิ้มและน้ำตาคือแบบไม่ได้ถูกปลดปล่อยแบบสวยงามนะ แต่มันคือการรับผิดชอบด้วยหัวใจอะ
ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจอการอีกเลย หมู่บ้านก็ค่อยๆหายไป บ้านทุกหลังกลายเป็นเถาวัลย์รุกร้าง แล้วถ้าคุณเดินไปชายป่าตอนพระจันทร์เต็มร่วงนะ คุณอาจจะได้ยินเสียงกระดิ่งดังแว่วๆ แล้วได้ยินเสียงคนสองคนคุยกันเบาๆใต้ต้นโพ
เฮ้ยแกพูดแล้วฉันอยากให้คนได้ดูจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องผีนะ แต่คือเรื่องของการอยู่ให้ครบคำพูด
แล้วถ้าใครอยากฟังเรื่องเต็มของคำสัญญาใต้เงาจันทร์แบบเล่าเต็มๆ ตั้งแต่ต้นจนจบแบบซึมลึกขนลุกน้ำตาซึมไปพร้อมกัน อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ และฝากด้วยครับทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ฝากกดให้ครบทุกอย่างเลยจะได้ไม่พลาดเรื่องผีหลอนๆแบบนี้อีก แล้วเจอกันตอนหน้า ขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะ บ๊ายบาย
แล้วพบกันในเงาจันทร์หน้าครับ สวัสดีครับ